กานต์ ณัฐชาเปิดเผยความรู้สึกเมื่อได้ร่วมงานกับคู่จิ้นหนุ่มสาวในละครดราม่าลวง กานต์ ณัฐชาผู้เล่นเป็นวันเวลาแบ่งปันประสบการณ์ของเธอในการร่วมงานกับคู่จิ้นใหม่ๆคือยูโรยศวรรษและแหม่มวิชุดาในละครดราม่าชื่อดังนี้ การกล่าวว่าการได้ร่วมงานกับยูโรเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเขาเป็นคนที่ช่วยให้ทุกคนคลายเครียดในเวทีแต่เมื่อถึงเวลาทำงานจริงยูโรก็เปลี่ยนเป็นตัวละครที่เขาเล่นอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งเป็นคีรินนักธุรกิจหนุ่มที่ต้องการแก้แค้นคู่แข่ง แต่ที่น่าสนใจคือการปะทะกับแหม่มที่เล่นในละครเป็นคณิสรซึ่งเป็นคู่แข่งของการในละครการกล่าวว่าในตอนแรกเธอก็รู้สึกกดดันเช่นกันเนื่องจากยังไม่เคยร่วมงานกับแหม่มมาก่อน แต่ในที่สุดก็พบว่าแหม่มเป็นคนที่น่ารักมากและใจดีมากในการทำงานทำให้การสนุกกับการร่วมงานนี้ ละครลวงเป็นผลงานที่ทีมงานทุกคนมุ่งมั่นอย่างมากและการก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนติดตามละครนี้ด้วยเพราะเธอรับรองว่าตัวละครของเธอวันเวลาจะเป็นตัวละครที่น่าติดตามและไม่ผิดหวังในอิทธิพล แต่ที่นี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมีการแตกต่างกันหลายคนตกใจกับความเข้มข้นและความซับซ้อนของเนื้อเรื่องแต่ก็มีคนบางคนกล่าวว่าละครนี้มีความเป็นมิติเดียวกับละครดราม่าอื่นๆที่เคยเห็นมาคุณคิดว่าอย่างไร ละครลวงจะสร้างความฮือฮาและความเครียดเคลื่อนให้แก่ผู้ชมได้อย่างไรอย่าลืมติดตามและแสดงความคิดเห็นของคุณในการแสดงของคู่จิ้นนี้นะ